จะไปฟังบรรยายกับอาจารย์ วรนัยนะคะ นี่ก็จะเป็นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติห้องศิลปะอยุธยาค่ะ เดี๋ยวเจอกัน นี่ก็ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงชัดไหม เพราะว่า ไมค์อยู่ด้านข้างตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็ข้างหน้ากล้องตัวหนึ่ง ทดสอบกันไป ก็จะเป็น ย้อนแสงนั่นแหละ นี่กำลังเดินผ่านรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ กำลังมุ่งหน้าไปพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร ทัวร์ลงกันเยอะเลยค่ะ แต่ว่าน่าจะเข้าไปวัดพระแก้วค่ะ ไม่เกี่ยวกับเรา บางทีที่มาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็จะมีโรงเรียนพาน้องๆ มาทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์ ก็ดีเนาะ ตอนเด็กๆครูไม่เคยพามากับเพื่อนกันเอง ให้พูดไปเรื่อยก็ไม่รู้จะพูดอะไร เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เดินไปเพื่อนกัน ไม่รู้ว่าหน้าจะออกมาเป็นยังไงมั่ง เพราะว่า อย่างเมื่อเช้าคลิปแรกที่ออกมาก็ใช้โหมดที่ contrast ไม่ค่อยจัด มันจะเป็น เขาเรียกอะไรฟิลเตอร์อัตโนมัติอะ อันนี้ก็จะเป็น โทนสี vivid ก็ออกปิดปาดขึ้นมานิดนึง นี่ก็เสื้อ พระพิฆเนศที่เพิ่งสอยมาใหม่จากยืดเปล่า ช่วงนี้ก็มีโปรนะคะ ซื้อ1แถม1ก็ จะเดินผ่านป้ายหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ข้างในถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ถ่ายได้แต่ภายนอกเนี่ยแหละค่ะ โอเคแล้วเจอกันค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วขอเข้ามากราบพระพุทธสีหิงที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์นะคะ และเข้ามากราบองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ เนื่องจากขอพรได้สำเร็จนะคะ และก็ตามเข้าห้องเรียนค่ะ มีหลักศิลาจารึกและเทวรูปสำคัญต่างๆที่ใช้ในพิธีบรมราชาภิเษกในสมัยพญาลิไทยนะคะ จากที่ฟังบรรยายมาเทวรูปเหล่านี้ไม่ได้ถูกขุดค้นพบ ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากเทวาลัยค่ะ เคยมาชมแบบไม่รู้อะไรเลย วันนี้ได้ฟังบรรยาย เลยได้สังเกตศิลปะต่างๆ เครื่องแต่งกายของเทวรูปว่าสวยงามเพียงใด สวยงามจริงๆนะคะ แม้แต่พระพุทธรูปยังบอกศิลปะช่วงเวลาในยุคสมัยนั้นได้เป็นอย่างดีนะคะ ห้องศิลปะอยุธยา เรายังได้พบเทวรูปพระแม่ลักษมีที่มีศิลปะคล้ายคลึงกันกับศิลปะสุโขทัยเมื่อสักครู่นะคะ เครื่องแต่งกายและการประดับใกล้เคียงกันเลยค่ะ
เต็มอิ่มกับเรื่องราวของประวัติศาสตร์ใน ศิลปะของสุโขทัยและอยุธยา มันก็จะมีการเรียงลำดับที่ค่อนข้างงงๆอยู่ แน่นอนเราไม่มีพื้นฐานมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ มันต้องศึกษาเนาะ บัตรราคา 30 บาท คุ้มมาก ยิ่งได้มาฟังบรรยายยิ่งรู้สึกว่าโอ้โห คุ้มอ่ะ คุ้มจริงๆ แดดเอาเรื่องเลยนะตอนเนี้ย ลงมาค่ะ เดินกลับไปท่าพระจันทร์
ได้เติมความรู้ให้กับตัวเอง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ มาทางท่าเรือวังหลังเหมือนเดิมอะค่ะ จากนั้นก็เดินไปขึ้นรถกระป๋องนะคะ กลับบ้านกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ